วิลลี่ หอย ไม่พร้อมร่วมโต๊ะเปิ้ล ก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่า เสนาหอย วิลลี่แม็กอินทอชและเปิ้ลนาคอนเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก จู่ๆก็ได้ตัดความสัมพันธ์ เปิ้ลนาคอนถอยออกมาใช้ชีวิตแบบคนเดียว ส่วนทางด้านเสนาหอยและเปิ้ลนาคอนก็ยังคงทำงานด้วยกัน แล้วเมื่อไม่นานมานี้ ทางด้านเปิ้ลนาคอนได้ออกมาเปิดใจว่า อยากทานอาหารร่วมโต๊ะกับเพื่อนทั้งสองคนอีกครั้ง โดยให้สัมภาษณ์ว่า ขอบคุณหอยที่ยังคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา ทางเราก็ได้ติดตามหอยและวิลลี่อยู่ในสื่อโทรทัศน์ หอยกับวิลลี่ก็คงดูเราในออนไลน์ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็คิดถึงแหละ อยากจะบอกคิดถึงจริงๆนะ วันไหนว่างๆไปกินกัน เปิ้ลเลี้ยง โดยล่าสุดทางด้านเสนาหอยและคุณวิลลี่ ถูกสื่อสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ ทั้งสองคนไม่พร้อมที่จะทานข้าวร่วมโต๊ะกับคุณเปิ้ลนาคอน โดยให้เหตุผลว่าทุกคนก็งานเยอะ แต่ไม่ได้พูดอะไรมากนั่นเองจ้า อย่างไรก็ตามทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยนะคะ